สวัสดีปีใหม่ไทย กับช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์ ปีนี้ ขออวยพรให้ท่าน จงประสบความสำเร็จ ในทุกๆสิ่ง ในปีใหม่ไทย กับช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์นี้ ประกาศสงกรานต์ พุทธศักราช 2564 จุลศักราช 1383 รัตนโกสินทร์ศก 240 ปีฉลู ตรีศก จันทรคติเป็นอธิกมาสปกติวาร สุริยคติเป็นปกติสุรทิน วันมหาสงกรานต์ตรงกับวันพุธที่ 14 เมษายน เวลา 3:39 น. 36 วินาที จันทรคติตรงกับวันอังคาร ขึ้น2 ค่ำเดือน 6 ปีฉลู นางสงกรานต์นามว่า นางราชสดเทวี ทรงพาหุรัดทัดดอกบัวหลวง อาภรณ์แก้วโมลา ภักษาหารโลหิต พระหัตถ์ขวาทรงตรีศูล พระหัตถ์ซ้ายทรงธนูศร เสด็จนอนหลับตา มาเหนือหลังวรวาหะสุกรเป็นพาหนะ เกณฑ์พิรุณศาสตร์ปีนี้ เสาเป็นอธิบดีฝน บันดาลให้ฝนตก 400 หา ตกในเขาจักรวาล 160 หา ตกในป่าหิมพานต์ 120 หา ตกในมหาสมุทร 80 หา ตกในโลกมนุษย์ 40 หา เกณฑ์ธาราธิคุณ ตกราศีกรกฎ ชื่ออาโปธาตุน้ำ น้ำมาก น้ำท่วม เกณฑ์นาคราชให้น้ำปีนี้ นาคราชให้น้ำ6 ตัว ทำนายว่าฝนดีตลอดปี เกณฑ์ธัญญาหารชื่อ ปาปะ ข้าวกล้าในไร่นา จะได้1 ส่วน เสีย10 ส่วน คนทั้งหลายจะตกทุกข์ได้ยากลำบากแค้น เพราะกันดารอาหารบ้าง จะชิบหายเป็นอันมากแล วันเถลิงศก ตรงกับวันศุกร์ที่ 16 เมษายน เวลา 7:37 น. 12 วินาที จันทรคติ ตรงกับวันศุกร์ขึ้น 5 ค่ำเดือน 6 ปีฉลู คำทำนาย วันอังคารเป็นวันมหาสงกรานต์ จะเกิดอันตราย กลางเมือง จะเกิดเพลิงและโจรผู้ร้าย จะเจ็บไข้นักแล วันพุธเป็นวันเนา ข้าวจะแพง คนทั้งหลายจะได้รับความทุกข์ร้อน แม่ม่ายจะพลัดที่อยู่ วันศุกร์เป็นวันเถลิงศก พ่อค้าพาณิชย์ทั้งหลาย อันไปค้าขายในประเทศต่างๆ จะประกอบไปด้วยพัสดุเงินทอง และมีความสุขเป็นอันมากแล นางสงกรานต์ไสยาสน์หลับเนตร นอนหลับตา พระมหากษัตริย์จะเจริญรุ่งเรืองดี